ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องธรรมนิกชนคนรักพระเจ้าทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้หนุ่ยค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มพระเจ้าดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มานั่งตรงนี้มาทันเวลา แล้วก็ มาเป็นผู้นำอธิษฐานนะคะ ก็ วันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการเข้าสู่การอธิษฐานนะคะ ให้เราทุกคนนะคะ ทั้งที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ให้เราสารภาพผิดบาป ถึงตั้งแต่เช้าที่เราตื่นนอนจนจนกระทั่งตอนนี้เนาะว่าเราได้ทำผิดทำบาปอะไรไปบ้าง นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี ก็ให้เราเนี่ยสารภาพบาปกับพระเจ้าเนาะเพื่อที่ว่า ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าตื่นนอนขึ้นมาจนกระทั่งเวลานี้ ไม่ว่าข้าพเจ้าข้าพระองค์จะ อ่า ทำการสิ่งใดด้วยความไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดี ทั้งเป็นความคิดการการกระทำและคำพูดของข้าพระองค์ ที่พูดออกไปคิดออกไปหรือทำออกไป ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าไม่ดีหรือเป็นการดี ก็ ถ้าเป็นการดีขอพระองค์เมตตาที่จะให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่หากเป็นการไม่ดีก็ขอพระองค์ยกโทษอภัยบาปให้แก่ข้าพระองค์ด้วย ที่ข้าพระองค์นั้นจะไม่ทำเช่นนั้นหรือว่าจะไม่กระทำตามใจของตนเองเป็นใหญ่ขอพระเจ้าที่จะเมตตาให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทำบาปลงไปโดยความไม่รู้ตัวนั้น พระองค์จะยกโทษบาปนั้นให้แก่ข้าพระองค์ อธิษฐานและกราบทูลพระองค์ต่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ค่ะ ก็ในหัวข้อแรกนะคะที่จะนำอธิษฐานก็ จะเป็นหัวข้อเดิมๆเนาะ เช่น ในหัวข้อแรกจะเป็นการอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรทุกๆคริสตจักรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรแม่เอง ใต้ร่มพระคุณกรุงเทพเอง หรือว่าจะเป็นคริสตจักรลูกๆก็ตามนะคะ ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรทุกๆคริสตจักรเลยนะคะ ที่ ผู้นำทุกๆคนเนี่ยจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า มีกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้น เพราะว่าผู้นำคริสตจักรนั้นสำคัญมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจหรือว่าการดูแล ผู้เชื่อ ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้นำ ถ้าเราไม่มีผู้นำก็อาจจะมี ความไม่ลงตัวหรือไม่ลงรอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้พระเจ้าช่วยเมตตาให้ผู้นำคริสตจักรทุกๆคนนะคะ ที่จะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเต็มไปด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราอธิษฐานการส่วนตัวค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานถึงผู้นำคริสตจักรทุกๆคริสตจักรเลย ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรใต้ร่มพระคุณกรุงเทพ อย่างเช่นผป.ประสิทธิ์เองก็ดี แล้วก็คริสตจักรลูกหลายๆคริสตจักรเลย พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เมตตาอวยพรให้ทุกๆท่านนั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงที่ จะเต็มไปด้วยพระพรของพระองค์อย่างมากมาย ทำการสิ่งใดก็จะไม่มีสิ่งใดสะดุดหรือขัดข้อง ขอพระองค์ขนาบตัวทำลายในชีวิตของผู้นำในทุกๆคน และขอให้ผู้นำทุกๆคนนั้น จะ จำเริญขึ้นในทางของพระองค์ในทุกๆด้าน ทั้งด้านครอบครัว ทั้งด้านการงาน ทั้งด้านสุขภาพพลานามัยของท่านเอง ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างขอพระองค์ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของครอบครัวผู้นำคริสตจักรทุกๆคนด้วย ลูกจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ แล้วก็หัวข้อต่อไปเนาะ ก็ ในวันที่เจ็ด อาทิตย์ที่เจ็ดที่จะถึงนี้นะคะ อาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคม เราทางคริสตจักรใต้ร่มพระคุณกรุงเทพเนาะ ก็จะจัด งานวันพ่อเนาะ ก็ ขอให้งานวันนั้นเนาะที่จะเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่น ก็จะมีผู้คนมากมายนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมงาน แล้วก็จะได้สัมผัสถึงความรัก ของพ่อลูกนะคะ แล้วก็ที่มากไปกว่านั้น ก็อยากที่จะให้ทุกๆคนที่ยังไม่ได้เป็นผู้เชื่อเนาะ ที่มาจะได้เห็นและสัมผัสความรักของ พ่อของเรา พ่อในที่นี้ก็คือพระเจ้า พระเจ้าของเราที่เรามีพ่อพระองค์ เอ่อ เป็นพ่อคนเดียวกันเนาะ ที่พระเจ้าจะ รักเรา เขาจะได้เห็นว่าพระเจ้าของเราแสนดีแค่ไหน และเขาก็จะได้รับความเชื่อและได้รับความรอดกลับไปในวันนั้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานที่ ในวันนั้นจะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ราบรื่น ชื่นมื่น และก็รอยยิ้มค่ะ ให้เราอธิษฐานเป็นงานส่วนตัวค่ะ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันที่เจ็ดที่เรา
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ลูกอธิษฐานถึงงานวันพ่อที่จะจัดขึ้นในวันที่เจ็ด
ที่จะได้ จัดงานและพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรพ่อ
ธันวาคมนี้ ขอพระองค์ที่จะ
ที่ยังไม่เชื่อที่จะได้เข้ามามากมายและพ่อ
เมตตาให้ งานที่จะจัดขึ้นในวันนั้นจะเต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้ม
พ่อที่เชื่อแล้วพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเพื่อ
ความชื่นมื่นชื่นบาน
ควบคุมและครอบครองบรรยากาศทั้งตลอดทั้งวันพระองค์เจ้าข้าว่าจะเป็นการ
ให้คนที่มานั้นได้เห็นและได้สัมผัสถึงความรักของคู่ที่เป็นพ่อลูกที่เป็นมนุษย์
เทศนาว่าจะเป็นการแบ่งปันและว่าจะเป็นกิจกรรม ต่างๆพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพร
แล้วที่มากไปกว่านั้นพระเจ้าให้คนที่ยังไม่ได้เชื่อ
บรรยากาศ ในวันนั้นด้วยพระองค์เจ้าข้าที่ทุกอย่างนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้ครอบครองและบรรยากาศทุกบรรยากาศที่จะมีความชื่นชมยินดี
หรือเชื่อแล้วก็ดี ได้เห็นความรักของพ่อของเราที่เป็น พระเจ้าที่เป็นพ่อองค์เดียวที่
ตลอดทั้งวันขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์
พระองค์รักเราโดยไม่มี
ทั้งหลายจะเห็นพ่อที่ยังไม่เชื่อและพ่อที่เชื่อ
ความต้องการของตอบแทนหรือสิ่งใดๆ
และพี่น้องของเราสมาชิกมากมายที่จะมา
แต่เพียงแค่ เราเป็นลูกที่ดีของพระองค์
เต็มในวันนั้นด้วยและเก้าอี้ทุกตัวจะเต็มพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวและขอพระเจ้าทรงนำทุกบรรยากาศด้วยขอบคุณ
พระองค์รักเรามากพระองค์เป็นผู้ให้อภัยเรา ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้า แล้วเกินกว่าที่เราจะคิดและขอได้พระองค์ทรงให้เรามาก
พระองค์อธิษฐานลูกพ่อ วันพ่อวันที่เจ็ด
ขอพระองค์เมตตาอวยพรให้งานในวันนั้นจะ
ไว้ ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในนาม
เต็มไปด้วยความรักอบอวลไปด้วยความอบอุ่น ขอพระเจ้าทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดการดี ขอพระองค์เมตตาให้วันนั้นนี้ที่จะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพระองค์เมตตาอวยพรเราทุกคนด้วยที่จะได้รับพระพรร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะ แล้วก็หัวข้อต่อไปเนาะก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าเสริมกำลังไปยังพี่น้องทุกๆกลุ่มเซลล์เลยนะคะ แล้วก็ทุกๆกลุ่มอธิษฐาน กลุ่มเรียนพระคัมภีร์ หรือว่ากลุ่มทำพันธกิจต่างๆของพระเจ้าเนาะ ที่พระองค์จะเมตตาอวยพรให้ทุกๆอย่างเกิดการดี แล้วก็ทุกๆมือที่ทำงานรับใช้พระองค์นั้นจะได้รับพระพรอย่างเต็มล้น ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรทุกๆคนในทุกภาคส่วนในชีวิตที่จะได้ รับ พระพรจากพระองค์อย่างมาก ขอพระเจ้าเมตตากำลังเรี่ยวแรงสติปัญญาให้กับทุกๆกลุ่มเซลล์เลยนะคะ ที่ว่า จะจัดอยู่ที่บ้านก็ดี หรือจะที่นี่ก็ดี ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้ทุกๆคนนั้นจะจำเริญขึ้นในทางของพระองค์ ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานถึงทุกๆกลุ่มเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเซลล์ที่นี่ หรือว่าจะเป็นที่ทำที่บ้าน กลุ่มพันธกิจต่างๆ ที่พระองค์ทรงจัดตั้งขึ้น แล้วก็ทุกคนที่ทำงานรับใช้พระองค์นั้น จะเกิดการดี พระองค์จะเมตตาและอวยพรทุกๆคน ที่รับใช้พระองค์นั้นจะเป็นที่ชอบพระทัยและอยู่ในพระเมตตาจากพระองค์มากๆ พระเจ้าขอพระองค์เมตตาและอวยพรทุกๆคนที่จะจำเริญขึ้น จำเริญขึ้นในทางของพระองค์อย่างมากๆ ขอพระองค์ดูแลเลี้ยงดูเขาทุกๆคน ขอพระองค์เมตตาอวยพรเขาทั้งหน้าที่การงานชีวิตประจำวัน แล้วก็ชีวิตครอบครัว ขอพระองค์ดูแลในทุกสัดส่วนชีวิตของเขาด้วย อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ ก็ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่ได้มาวันอาทิตย์หรือว่าวันสะบาโตเนาะ บางท่านก็อาจจะหายไปเพราะว่า ต้องทำงานวันอาทิตย์ อย่างเช่นตัวหนูเองก็ ก็บางอาทิตย์ก็ได้หยุดบางอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดเนาะ ก็ อธิษฐานเผื่อสำหรับ บางท่านอาจจะหลงไปในลัทธิเทียมเท็จด้วย เพราะว่าก็ ลัทธิพวกนี้มันสามารถดึงดึงทำความรู้สึกว่าสามารถดึงใจ ให้เรารู้สึกเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ว่าขอพระเจ้าดึงใจเขากลับมาที่เขาจะรู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ติดงานวันอาทิตย์ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เขาสามารถได้หยุดวันอาทิตย์ได้ ให้เขาได้เลื่อนวันหยุดได้เนาะ ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐาน เผื่อผู้คนหลายๆคนที่ไม่ได้มาในวันสะบาโต ขอพระองค์เมตตาอวยพรเขาด้วย ไม่ว่าเขาจะ หายไปเพราะว่าหลงเจิ่นไปในลัทธิเทียมเท็จก็ก็ดี หรือว่าติดงาน วันอาทิตย์ที่เขาจะต้องทำตามบริษัทที่เขาได้ทำอยู่ก็ดี ขอพระองค์ทรงนำ ขอพระองค์เมตตาที่เขาจะได้กลับมา หากใครที่ไปอยู่ในลัทธิเทียมเท็จ ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้เขากลับมาด้วย ที่เขาจะไม่หลงเจิ่นไป ให้เขา เอ่อ คิดได้ว่าอันไหนจริง อันไหนลวง อันไหนอยู่ในพระคัมภีร์คำสอน แล้วก็ส่วนคนที่ติดงานวันอาทิตย์ ขอพระองค์ที่จะเมตตาอวยพรให้เขานั้นสามารถ อ่า อ่า หยุดวันอาทิตย์ได้ ให้หัวหน้างานหรือว่า อ่า ผู้ควบคุมงานนั้นจะเมตตาให้เขาสามารถหยุดวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันพักผ่อน และเป็นวันที่เราจะได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกัน อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ เราจะอธิษฐานถึง อ่า พี่น้องในคริสตจักรเนาะ ที่อาจจะเจ็บป่วยในเวลานี้ เพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรด้วยแล้วกัน เพราะว่าหนาว หนาวถึงหนาวมากๆเลยค่ะ กรุงเทพไม่เคยหนาวก็หนาว ถือว่าหนาวเร็วมาก แล้วก็ หนาวแบบรุนแรงมากด้วยปีนี้ก็ ต่างจังหวัดคงไม่ต้องพูดถึง คง คงจะหนาวมากกว่ากรุงเทพเนาะ ถึงอาจจะต้องผิงไฟกันก็ ก็มีเนาะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาแล้วกันนะคะ ที่อากาศ ที่หนาวจะไม่ทำให้พี่น้องของเราเป็นหวัดเป็นอะไรกันมากเนาะ เราก็ ขอพระเจ้าเมตตาที่อากาศ ย่านฟ้าที่ลูกๆของพระองค์อยู่นั้นจะ สะอาดปลอดภัยจากเชื้อโรคที่มาที่มันมาจากอากาศเนาะ เพราะว่าหลายๆปีพอมีอากาศหนาวปุ๊บก็จะมีพวกโรคโควิดโรคอะไรมา แต่ว่าปีนี้ คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินข่าวเรื่องโควิดนะคะ ก็ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานร่วมกันถึงอากาศนี้ค่ะ
ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ที่ พระองค์เป็นคนสร้าง ขอพระองค์เมตตาอวยพรให้
พระองค์เป็น ผู้ควบคุมและครอบครองอยู่
อากาศย่านฟ้าอากาศที่ลูกๆของพระองค์นั้นอยู่นั้นจะ
และมีวาระและฤดูกาลสำหรับ
สะอาดปลอดภัยจาก
ชีวิต และความเป็นไปในโลกนี้
ภยันตรายต่างๆ ทางมลพิษทางอากาศขอพระองค์เมตตาอวยพรให้ทุกคนนั้น
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเราทุกคนที่ มีพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาที่คอยดูแลชีวิตของเรา
จะรักษาสุขภาพอย่างดี ให้เขาแข็งแรงถึงแม้ว่าอากาศหนาวจะมาเยือนแล้วก็ตาม
ขอพระเจ้าจะทรงโปรดสร้างภูมิต้านทานที่แข็งแรง
ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรให้ทุกๆคนนั้น
ให้กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลายที่
จะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็รู้จัก
ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป
รัก รับรับผิดชอบในชีวิตของตนเองก่อน
อากาศที่เย็นลงขอพระเจ้าเมตตานอกจากจะ
แล้วก็ให้เขาได้มี
มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงจากพระองค์ ก็ขอพระเจ้าช่วยให้เราทุกคนจะมีสติปัญญา
การ ดูแลจาก ภายนอกด้วยถ้าหากว่าบุคคลนั้น
ที่มาจากพระองค์ในการที่จะ ดูแลสุขภาพร่างกาย
ไม่มี หรือว่าเป็นคนที่ยากไร้จริงๆลูกจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ของเราอย่าให้มีการเจ็บป่วยไข้ใดๆเลยพระองค์เจ้าค่ะ ทุกวันขอให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและให้ร่างกายที่แข็งแรงนั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าทุกวัน
อืม
ทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน ค่ะ แล้วก็ อ่า อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ในคริสตจักรเนาะ ฝากอธิษฐานถึง อ่า อาจารย์ผู้สอนผู้ท่านที่มาใหม่ๆเนาะ เอ่อ ในโดย โดยส่วนตัวเองผู้นำอธิษฐานก็ยังไม่ได้เจอกับอาจารย์ผู้สอนคนใหม่ๆมากนักนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาได้มาเรียนก็ อ่า สำหรับใครที่ได้เรียนออนไลน์ก็ดีเนาะ ก็ขอพระเจ้า อ่า ขอที่เราจะอธิษฐาน เผื่ออาจารย์ผู้สอนคนใหม่ๆ ซึ่งบางท่านเขาก็ไม่ได้ไม่เคยได้มาคริสตจักรเรา หรือว่าอาจจะมาแล้วก็อาจจะเกร็งๆ หรือว่าจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าขอที่เรานั้นจะอธิษฐานเผื่ออาจารย์ในการสอน ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ทุกถ้อยคำนั้นจะมาจากพระเจ้าโดยแท้จริง ที่เราจะเข้าใจ ที่เราจะเรียนรู้ได้ในขณะที่อาจารย์สอนผ่าน อ่า การฉายสไลด์ หรือว่าคำพูดของอาจารย์เองก็ดี ที่เรา เอ่อ จะ อธิษฐานให้เขานั้นจะ สอนให้เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ให้เราอธิษฐานเผื่ออาจารย์ผู้สอนคนใหม่ๆร่วมกันค่ะ
ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักความดีที่พระเจ้าทรงมีต่อข้าพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ที่ อ่า พระองค์ส่งอาจารย์คนใหม่ๆเข้ามา
ทั้งหลายพระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียม
ที่จะมาสอน
ผู้ที่จะเข้ามาสอน
ให้กับ อ่าพวกเราทุกคนที่จะเข้าใจในพระคัมภีร์ได้ดีมากขึ้น
พระคัมภีร์ และ บางท่านก็ไม่ค่อยได้มา
ไม่ว่าจะเป็นการสอนที่
อาจจะไม่คุ้นชินก็ขอพระเจ้าระลึกถึงพวกท่าน
อยู่ในห้องเรียนหรือว่า
เหล่านั้นที่
ท่านที่อยู่ทางบ้านได้รับชมออนไลน์
อาจจะมีสติปัญญามีกำลังใจ
ก็ขอพระเจ้าที่จะเมตตาอวยพรให้
ที่มาจากพระเจ้าในการเข้าเฝ้าออกไปท่ามกลางเรา
ทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนนั้นจะมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์
ทั้งหลายและในการที่จะถ่ายทอด
ที่จะเข้าใจ
ความรู้เกี่ยวกับ
ที่จะเข้าถึง
พระเจ้าที่จะถ่ายทอด
อ่าพระวจนะ
ความจริงจากพระวจนะ
ความจริงของพระองค์อย่างเข้าใจจริงๆให้เรา
ของพระองค์ที่จะมาถึงพวกข้าพระองค์ ทั้งหลายด้วยถ้อยคำที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาและฤทธิเดชอำนาจ
อธิษฐานที่จะเมต อ่า ทูลขอพระเจ้าให้พระเจ้าสติปัญญา
ที่มาจากพระองค์อยากให้การที่ไม่ค่อยได้มานั้นจะทำให้เกิดการ
ให้กับ ทั้งเราและผู้สอน ให้เข้าใจ ซึ่งกันและกันอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เอ่อ อายหรือว่าการเขินทำให้เป็นอุปสรรคในการที่จะสอนแต่ขอพระเจ้าเมตตาประทานใจที่สงบและสันติให้กับอาจารย์ทุกท่านเหล่านั้นด้วยทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อืมอืม อืม อืมอืม ค่ะ แล้วก็หัวข้อสำคัญในวันนี้เนาะที่ ไม่พ้นจริงๆก็คือเรื่องน้ำท่วมภาคใต้นะคะที่ อ่า อำเภอหาดใหญ่เนาะ แล้วก็ อีกสิบจังหวัดภาคใต้ แต่ว่าที่น่าวิตกกังวลที่สุดก็คืออำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะคะ ที่ เอ่อ มิดหลังคาเลยนะคะ ดูข่าวแล้วก็หดหู่ทุกวัน แต่ก็ไม่ดูก็ไม่ได้ เพราะว่า เราก็ดูไปด้วยอธิษฐานไปด้วยเนาะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือสำหรับคนที่ยังติดอยู่ ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือออกมา ขอให้เราอธิษฐานเผื่อเขาที่เขาจะสามารถอดทนรอคอยการช่วยเหลือได้ ที่เขาจะไม่ล้มเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเสียก่อนนะคะ แล้วก็ให้พระเจ้าทรงนำให้ เอ่อ หน่วยกู้ภัยต่างๆ สามารถมาช่วยเขาได้อย่างทันท่วงที เรา เรารู้ว่าพระเจ้าของเรารักทุกคน เรารู้ว่าพระเจ้าไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย แต่ว่า เราช่วยเขาไม่ได้ณจุดนั้นแต่เราอธิษฐานเผื่อเขาได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อเขาทุกๆคนในเวลานี้ค่ะ
ข้าแต่พระเจ้าก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงๆ
พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานทูลขอพระองค์ที่
สิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นทุก
เวลานี้ทางภาคใต้หาดใหญ่นั้นเกิด
แต่ว่า เราก็ได้
อุทกภัยอย่างแสนสาหัสพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ช่วยด้วยที่จะเป็นกำลังและสติปัญญา
สติใจก็ไม่มี อะไรที่จะช่วยอะไรเขาเหล่านั้นนอกจากคำอธิษฐาน
เป็นเรี่ยวแรงให้กับผู้ที่
ในเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อ
ประสบอุทกภัยในเวลานี้ที่เขาจะอดทนรอคอยด้วยทั้งกำลังกายกำลังใจ
บรรดาประชาชน ที่อยู่ ใน ภาคใต้ที่ถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะที่
ให้เขามีความอยู่รอดให้จนถึง
หาดใหญ่ที่น้ำท่วมหนัก ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา
หน่วยงานที่จะเข้าไปรับเขาออกมา
ให้เขาได้รับการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีสติปัญญาที่มาจาก
ให้เขาได้รับความปลอดภัย ทุกๆคนพระเจ้าลูกรู้ว่า
พระเจ้าในการที่จะแก้ไข
มันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่า
และขอให้มีความปลอดภัยให้กับ
ลูกก็ยังหวังใจที่ทุกๆคนนั้น
ทุกชีวิต ขอพระเจ้าเล้าโลมจิตใจ
จะอยู่รอดปลอดภัย
ผู้ที่กำลังเผชิญสถานการณ์
ที่เขาจะ รอคอยการช่วยเหลือได้ทันพระเจ้า
น้ำท่วมขอพระเจ้าเล้าโลมจิตใจเขาประทานกำลังใจให้เขามีสุขภาพที่
ลูก มองเห็นแล้ว รู้สึกหดหู่
แข็งแรงสร้างต้านทานที่แข็งแรงที่จะไม่ติดเชื้อหรือ
แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจาก การที่ จะอธิษฐานต่อพระองค์ร้องทูลกับพระองค์
มีผลต่อ สภาวะ
ให้เขานั้น
น้ำท่วมพระองค์เจ้าข้าขอเมตตาเขาด้วยและสำหรับคนที่
รอดให้เขานั้น รอคอยจนถึง เวลาที่เขาได้รับการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด
เข้าไปช่วยก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง
ขอพระองค์เมตตาอวยพรให้ทุกๆหน่วยงานนั้น
จากพระองค์ให้เขามีสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาที่
ที่จะเข้าช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงที
มาจากพระองค์สำหรับบางครอบครัวที่ได้สูญเสียคนในครอบครัวก็ขอพระเจ้า
ให้เขารอดปลอดภัยกันทุกๆคนเลยพระองค์เจ้าข้า ลูกอธิษฐานทูลขอต่อ
เมตตาที่เขาจะยังคงมีกำลังใจในการที่จะก้าวต่อไปพระองค์เจ้าข้าขอจัดสรรจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นเพื่อเขาเหล่านั้นทุกคนด้วยเถิดทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะแล้วก็ หัวข้อต่อไปก็คือ ที่เห็นหน่วยกู้ภัยหลายๆคนเนาะก็เขาเข้าไปช่วยด้วยความเต็มใจแต่ก็บางพื้นที่ก็ด้วยความที่เขารักบ้านแล้วก็รักทรัพย์สินของเขาเนาะก็แบบไม่อยากให้กู้ภัยขับเรือเร็วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทีนี้มันก็เลยเกิดข้อพิพาทกัน ยิงยิงปืนใส่กู้ภัยบ้างแล้วก็ทำให้กู้ภัยหรือว่าผู้ที่มาช่วยเหลือนั้นรู้สึกท้อแท้ในการที่ที่เขาทำความดีเนาะก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรด้วยที่ ทั้งคนที่รอการช่วยเหลือแล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือสำหรับผู้ที่รอคอยนะคะที่เขา